สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ วันนี้ค่ะพามาทำความรู้จักกับชมพู่สองสายพันธุ์นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันค่ะ แต่สีผลนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นสีแดงทั้งผลแบบนี้นะคะ รูปทรงนะคะ ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็รูปทรงเนี่ยก็อาจจะไม่แน่นอนนะคะ ตาม สภาพอากาศตามสภาพการดูแลบำรุงนะคะ ซึ่ง ผลนี้นะคะจะเป็นชมพู่สายพันธุ์ทับทิมจันทร์ค่ะ ค่ะ ใครที่อยากรู้รายละเอียดข้อมูลของชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ก็เข้าไปพิมพ์คำว่าชมพู่ทับทิมจันทร์ในช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ เป็นคลิปที่ครูเติ้ลพาพายเรือชมสวนชมพู่ทับทิมจันทร์แล้วก็ชิมชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ ส่วน ผลนี้นะคะ ก็คือชมพู่สายพันธุ์แดงอินโดค่ะ หรือดาฮารีนะคะ อันนี้คุณครูเติ้ลก็ทำคลิปไว้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาผ่าด้านในผลชมพู่สองสายพันธุ์นี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ แล้วเราก็จะชิมให้พร้อมกับบอกความแตกต่างแล้วก็รสชาติของชมพู่ทั้งสองสายพันธุ์นี้ค่ะ มาดูสายพันธุ์แรกนะคะ ก็คือ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ลูกนี้น้ำหนักดีนะคะ ผลสีแดง นี่ค่ะ นะคะ
ชมพู่จะเข้า
อากาศ เย็นนะคะ อุณหภูมิ 18-20 องศานะคะ ชมพู่ก็จะเข้าสีดีเป็นพิเศษนะคะ นี่ค่ะด้านในทับทิมจันทร์นะคะ ก็จะไม่มีเมล็ดนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ เป็นชมพู่ที่ ติดผลผลิตง่ายนะคะ
เนื้อแข็ง
ค่ะ เนื้อนะคะที่เราสังเกตดูนะคะ
แน่น
เราก็จะรู้ว่าชมพู่สายพันธุ์นี้เนี่ย เนื้อแข็งกรอบนะคะ แล้วก็เนื้อแน่น นี่นะคะ เดี๋ยวจะ ชิมให้ดูค่ะ
ผ่านู้นด้วยเนาะ
ค่ะชิ้นที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ค่ะ ต่อไป มาดู ชมพู่สายพันธุ์แดงอินโดนะคะผ่าไปนี้จะรู้เลยนะคะ ว่าเนื้อข้างในจะไม่แน่นเท่า ทับทิมจันทร์นะคะ แล้วก็สีด้านในก็จะไม่อมเขียวนะคะ
ดูความแตกต่าง
ความแตกต่างนะคะ อันนี้จะแบบนุ่มฟูนะคะ มีความฉ่ำกว่า อันนี้จะแบบ ไม่ค่อยมีความฉ่ำของน้ำนะคะ แล้วก็ ความแน่นนะคะ แพ้ดาฮารีค่ะอันนี้นะคะก็เป็นด้านในของชมพู่ดาฮารีนะคะ หรือแดงอินโดค่ะ มีความฉ่ำน้ำมากกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ชิมให้ดูนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์ นี่ค่ะ
อันนี้
ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเป็นทับทิมจันทร์ค่ะ มีความสีเขียวนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นดาฮารี แดงอินโดค่ะ เดี๋ยวเราชิมทับทิมจันทร์ให้ดูก่อนนะคะ หวาน มีความแน่นกรอบ นะคะก็มี ความ ติดเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ เป็นรสชาติของชมพู่ ค่ะ อันนี้นะคะก็หวานกรอบนะคะ อมเปรี้ยวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ชมพู่ดาฮารีค่ะ มีความ นุ่มฟูนะคะ เนื้อสัมผัสนิ่ม นะคะ รสชาติหวานไม่ติดเปรี้ยวค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของชมพู่ดาฮารีค่ะ ค่ะสองสายพันธุ์นี้นะคะ บ้านสวนคุณครูก็มีกิ่งพันธุ์จัดจำหน่ายค่ะ เป็นกิ่งปักชำลงถุงพร้อมปลูกค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์โทร 0811978266 หรือ 0859464551 นะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ด้านล่างค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ